สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็อยู่กับบิมกวงเส็งออกง่ายได้ชัวร์มื้อนี้บิมจะมาอัปเดตรถราคาโปรโมชั่นอีกคันหนึ่งกันจ้าพี่น้อง ผู้ใดนอกจากอยากได้รถเก๋งห้าประตูราคาถูกๆไปใช้งานห้ามพลาดคันนี้จ้า และตอนนี้นอกจากบีมนั่งอยู่ภายในรถ TOYOTA YARIS รุ่น หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบสอง และคันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้ และที่สำคัญคันนี้ราคาถูกอีหลีจ้า จากราคาหน้าป้ายพี่น้องเขาขายอยู่ที่ สองแสนแปดพัน บาท มื้อนี้บีมจัดราคาพิเศษให้เลยจ้าเหลือเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจ้ะพี่น้อง และจัดไฟแนนซ์ผ่อนเพียงแค่เดือนละ สี่พัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญา สนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือว่าจะทัก ไลน์ แอด Official เข้ามาก็ได้จ้ะ ที่ แอท ไซ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ มีแอดด้านหน้า ถ้าเขามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดบีมฟรีแวตให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สนใจอย่ารอช้าอีหลีจ้ะ มาจ้าบีมจะพาไปเบิ่งออปชั่นและก็โครงสร้างตัวรถของคันนี้กันแน่จ้ะพี่น้อง เริ่มจากด้านหน้ากันเลยจ้ะ
สีตัวรถคันนี้นอกจากก็จะได้เป็นตัวสีขาวเดิมมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้สภาพสวยจะตกแต่งเป็นตัวลายรังผึ้ง ตรงกลางตัดกับตัวโลโก้โตโยต้ามาให้ตรงรุ่น และไฟคันนี้สภาพสวยจะบ่มีรอยแตกรอยร้าว และด้านล่างกันชนคันนี้บ่มีรอยบุบหรือว่ารอยชนมาเลยจ้ะพี่น้อง และเครื่องยนต์คันนี้นอกจากก็จะได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ มาแล้วจ้ะสี่สูบ และสภาพของเครื่องพี่น้องเบิ่งได้เลยว่าบ่มีคราบไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน และโครงสร้างตัวรถคันนี้เฮารับประกันให้เลยแต่ว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คานด้านหน้าบ่มีรอยแกะรอยไข หัวน็อตฝากระโปรงคันนี้ก็บ่มีรอยแกะรอยไขมาคือกันจ้ะ รอยตอกโตโยต้าคันนี้ก็ยังอยู่ครบ และออปชั่นด้านข้างตัวรถคันนี้พี่น้อง คันนี้ลูกค้าเก่าจัดทรงลงล้อมาให้แล้วเรียบร้อย ล้อแม็กสภาพสวยจะบ่มีรอยคดรอยดุ้ง แม็กสีดำเขาก็โตรถสีขาวอีหลีจ้ากระจกมองข้างได้เป็นตัวสีโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้พร้อมในโต และซีลซอกด้านข้างฝั่งคนนั่งพี่น้อง หัวน็อตคันนี้บ่มีรอยแกะรอยไข สติกเกอร์แผ่นเพจคันนี้ก็ยังอยู่ครบ สติกเกอร์มอกอคันนี้บ่มีรอยสาดสีพ่นสีมาเลยจ้า และรอยตอกเมกอาร์คฝั่งคนนั่งคันนี้ได้เป็นตัวรอยตอกเมกอาร์คเดิมมาจากโรงงาน หัวน็อตฝั่งนี้ก็บ่มีรอยแกะรอยไขมาเลยจ้า และภายในตัวรถคันนี้พี่น้อง ภายในคันนี้ก็สิตกแต่งเป็นตัวภายในสีดำ มีแอร์แบ็กมาให้สองคู่หน้า หน้าปัดเลื่อนไมล์ก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้จ้า เครื่องเล่นคันนี้ได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมมาจากโรงงาน แอร์ดีไซน์วงกลมมือหมุนตรงยาวแล้วก็ตัวเกียร์ออโต้สี่สปีดจ้ะพี่น้อง และเกียร์ตัวนี้ก็ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดใช้งานง่าย และตัวเบาะคันนี้ก็ได้เป็นตัวเบาะผ้าลายกราฟิกร่องรอยการใช้งานบีมบอกเลยว่ามีมาน้อยอีหลีจ้า และที่นั่งผู้โดยสารแถวตอนที่สองบีมบอกเลยว่าภายในคันนี้เขากว้างอีหลีจ้า สามารถนั่งกันไปได้ทั้งครอบครัว และสีตัวรถคันนี้เนาะจ้าสีสวยเสมอรอบคัน ออปชั่นด้านท้ายพี่น้องคันนี้เขามีชุดแต่งสปอยเลอร์มาให้สีเดียวกับตัวรถ มีไฟเบรกดวงที่สามสีฝังไว้ใต้ท้ายกระจกรถ และไฟท้ายคันนี้บ่มีฮอยแตกฮอยร้าวมาเลยจ้า ด้านล่างคันนี้ก็บ่มีฮอยบุบหรือว่าฮอยชน มาจ้าบีมสิพาไปเบิ่งโครงสร้างตัวรถด้านท้ายคันนี้กันแน่จ้า โครงสร้างตัวรถด้านท้ายคันนี้พี่น้องสติกเกอร์เหรียญบาทก็ยังอยู่ครบ หัวน็อตคันนี้บ่มีฮอยแกะฮอยไขมาเลยจ้า และพรมเพดานพี่น้องเบิ่งได้เลยว่าบ่มีคราบน้ำหรือว่าคราบยันเบาะแถวตอนที่สองเนาะจ้าสามารถพับลงไปได้พี่น้อง และที่เก็บของที่เก็บสัมภาระคันนี้ภายในกว้าง โครงสร้างตัวรถคันนี้เฮารับประกันให้เลยจ้าว่ารถบ่เคยติดตั้งแก๊สและก็บ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ใดสนใจอยู่อย่ารอช้าอีหลีจ้า มาจ้าบีมสิพาไปเบิ่งสีตัวรถฝั่งคนขับกันแน่จ้าพี่น้อง สีตัวรถฝั่งคนขับเนาะจ้าสีสวยเสมอรอบคัน ฝั่งนี้บ่มีฮอยบุบหรือว่าฮอยลักยิ้มมาเลยจ้า และคันนี้เขาได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้รอบคันกันแล้วจ้าพี่น้อง กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้าสี่บานฝั่งคนขับปรับออโต้ กระจกมองข้างสามารถปรับมุมมองแบบไฟฟ้าได้นำจ้า และพวงมาลัยคันนี้ก็ได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบ power สามก้าน ตรงกลางมีแอร์แบ็กมาให้สองคู่หน้าพี่น้อง ออปชั่นคันนี้มีมาให้จัดเต็มและสภาพตัวเบาะฝั่งคนขับเบาะผ้าสภาพสวยร่องรอยการใช้งานมีมาน้อยอีหลีจ้า สนใจอย่ารอช้าและรถคันนี้เฮารับประกันให้เลยจ้าว่า โอนได้แน่นอนจ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากตรวจพบเจอว่ารถมีชนหนักมาเฮารับซื้อคืนแน่นอนจ้าเต็มจำนวนโดยบ่หักค่าเสื่อมสภาพ สนใจบีมจัดราคาพิเศษให้เลยจ้าเหลือเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจ้าพี่น้อง และคันนี้จัดไฟแนนซ์ผ่อนเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญา สนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือว่าจะทัก ไลน์ แอด Official เฮามาก็ได้จ้าที่ แอทไซน์ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้าพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสด บีมฟรีแวตให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สนใจอย่ารอช้าอีหลีจ้า และสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้เนาะจ้าบีมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาทีมงานกวงเส็ง และสำหรับมื้อนี้บีมจะขอตัวลากันไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า